Come see me at the hotel lobby. Girl, don't tell nobody. Ooh, ooh, it's a after party. Just only us two shot. ธนบัตร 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 baby. Make you go, Make you go, Make you go crazy. ธนบัตร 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 baby. Make you go, Make you go, Make you go crazy. What's good, y'all? สวัสดีครับ It's your boy Tobii จากค่าย Def Jam Thailand ครับผม เป็น nickname เป็นชื่อเล่นครับ ก็เลยเอามาใช้เป็น AKA เลย น่าจะเป็นเพราะผมชอบฟังเพลงตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว น่าจะเป็น 50 Cent Chris Brown Michael Jackson อะไรเงี้ย เป็น R&B Pop Pop หน่อย แล้วก็ตอนผมอายุ 19 ผมก็มีไอเดียว่าอยากทำเพลงเอง ก็เลยเก็บเงินซื้อชุดไมค์เอง แล้วก็ลองชวนเพื่อนๆที่มีคอมมาทำเพลงครับ จะเป็นเพลงที่พูดถึง Hotel Lobby เพราะว่ารู้สึกว่าความรักที่ชั่วคราวหรือว่าความรักสมัยนี้มันอาจจะไม่ได้ยาวนานเหมือนแต่ก่อน ก็เลยมาคุยกันที่ Hotel Lobby ก่อน แล้วก็ค่อยว่ากันต่ออะไรประมาณนี้ครับ ถ้าต่างประเทศก็น่าจะ Chris Brown ครับในไทยก็มิลลิ เกลชนี่ครับ ตอนที่ผมเริ่มทำเพลงกับตอนนี้รู้สึกได้เลยว่าต่างกันเพราะว่าตอนนั้นแบบ สังคม underground แล้วพอมาอยู่ค่ายก็ได้แบบรู้จักโลกกว้างมากขึ้น ได้รู้จักวงการ รู้จักคนมากขึ้น ได้ connect กับคนมากขึ้น แล้วก็การทำเพลงก็รู้สึกว่ายากขึ้นหน่อยครับ เพราะว่าอาจจะต้องทำให้มันง่ายขึ้น หรือว่าทำให้คนหลายๆคน relate กับเราได้ มันไม่ใช่ว่าแค่ตาม feel แล้วอาจจะต้องเป็น hook ที่ติดหูกว่านี้ หรือว่าอาจจะอย่าใช้ feel เยอะเกินไป ต้องทำให้มันอยู่กลางๆ 50-50 ของทุกอย่างรู้สึกดีมากๆนะครับ แล้วก็อาจจะเหนื่อยหน่อยการซ้อม หรือว่าการเข้าใจตัวเองให้มากกว่านี้ หรือว่าเข้าใจคนอื่นมากกว่านี้ อาจจะเหนื่อยครับ แต่ผมรู้สึกว่าคุ้ม แล้วก็รู้สึกดีที่ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ว่าได้ครับ Come see me at the hotel lobby. Hotel Lobby ก็เป็นเพลงของเซตใหม่ของผมนะ เซตใหม่ก็จะมีแถวนี้อันตราย Bad Girls Like You Xmas Love แล้วก็ Hotel Lobby ก็เป็นแนว Afro Piano R&B ที่ค่อนข้างสนุกปะฟังแล้วรู้สึกสนุก แล้วก็อยากให้คนฟังมั่นใจในตัวเอง รู้สึกกล้าที่จะออกไปเผชิญโลกข้างนอกอะไรประมาณนี้ครับ ใช่ ถ้าคิดลึกๆแล้วก็ไม่ใช่แค่เพลงจริงๆก็เป็นเพลงที่แบบชวนให้ทุกคนกล้าที่จะเป็นตัวเอง แล้วก็มั่นใจในตัวเอง ชอบ MV ตัวเองอันล่าสุดมากๆ Hotel Lobby ชอบ MV ชอบ vibe เพลงนี้ รู้สึกว่าตัวเองได้แบบฝึก flow หรือว่าเมโลดี้ใหม่ก็เลยเอามาใช้กับเพลงล่าสุด ก็เลยอยากจะฝากเพลงนี้ให้ทุกคนสนุกๆครับ อีสานครับ Come see ข่อยอยู่ใน Hotel Lobby ได้บ่เรื่องลับๆที่คนไม่รู้ก็คือในเพลงดูเป็นคนแรงแต่จริงๆอ่อนโยน รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มีชื่อแล้วก็ได้ไปรับรางวัลในงานนะครับแล้วก็ดีใจกับทุกคนที่อยู่ในงานด้วยครับแล้วมันก็เป็นแค่จุดที่ผมเคยเพ้อแหละเอาจริงๆตอนเริ่มทำเพลงก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่อยากทำเพลงแล้วก็มีชื่อแล้วหรือว่าได้เข้าไปในงาน award อะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่ามันเริ่มเป็นจริงมากขึ้นแล้วครับ อยากอยู่ทำเพลงให้คนฟังยาวๆครับก็อาจจะมีเพลง House หรือว่า Rock อะไรเงี้ยผมอยากเอาจริงๆอยากลองทำหลายๆอย่างครับหลังจากช่วงสงกรานต์เนี่ยผมจะมีอัลบั้มหรือ EP มันอาจจะทำให้คนได้รู้จักผมมากขึ้นเพราะว่าจะมีหลายๆแนวอยากให้มีเพลงติด100 ล้านอาจจะฟังเพ้อไปหน่อยแต่ว่าอาจจะเป็นจริงได้แล้วก็ผมก็จะทำงานหนักๆเลยปีนี้เพื่อให้มันเป็นจริงได้ครับ โอเคอยากจะฝากเพลง Hotel Lobby บนทุก streaming platform ไม่ว่าคุณจะฟังที่ไหน Apple Music Spotify wherever you listen to แล้วก็อยากจะฝาก Official Music Video ใน YouTube นะครับ TOBII ฝากด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะมีร่วมงานกับที่ต่างประเทศหรือว่าที่ไทยนะครับ แต่ใครยังบอกไม่ได้เร็วนี้ครับขอบคุณครับ